สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของน้องภูวิน เพิ่นกำข้าวสารให้มาสองงวดนะครับงวดแรก46นะครับงวด2ให้27เลขออก26นะครับงวดนี้เพิ่นกำให้แล้วนะครับ วันศีลใหญ่ว่าซั่นนะครับยายว่าเลขตัวเดียวหางเดียวคือเก่าหั่นล่ะนะครับ เป็นเลขตัวใดก็ลองไปตามน้องภูวินกำข้าวสารกันเลยครับ ที่เฮามาหาเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งเห็ดที่เฮา โอ้ยเห็ดหลาย
ตะไคร้ ตะไคร้หลาย
หลายเนาะเห็ดนะ
เห็ดไข่เลยนะ
เห็ดตะไคร้เห็ดแดง อันนี้ตะไคร้หลายก็
อันนี้ใช่ปลา อันนี้โซลาร์เซลล์
นี่นู่
อันนี้ตัวใหญ่
เอาฝันดีวะไง
ครับ
ฝันดีวะ
บ่ฝันปานใด
นะ
นั่นนี่
ฝันยังว่าเงินนี่วันถือว่าพอ
ฮะ
วันถือว่า
บ่
อันนี้เฮ็ดยังนี่พ่อนี่
นั่นมันเห็ดหยังเห็ดเผิ่ง
เพิ่งยังนี่พ่อเป็นจังซี่
เผิ่งน้ำอ้อยเผิ่งหวานเผิ่งนกยูงเผิ่งเขาก็มีร่วมกัน
นี่ว่าเป็นเห็ดขมตรงนั้นนี่
แม่นครับ
โซลาร์เซลล์อันละ 100 ไม่
เห็ดยังเงี้ยไม่ตุ้ยเจ้าวะเนี่ย
เห็ดเผิ่งกัน
เพิ่งยัง
ตอนนี้มีเหรอ
มีสี่จานร้อย
อ๋อ สี่จานร้อย
จานละ 20
ยังเพิ่นจำอยู่เด้อนี่
ส่วนใหญ่จะเป็นไฟฟ้านะ
สี่จานร้อยไปตุ้ยเนี่ย
ถ้า 500 ขึ้นอะไรเงี้ย
สี่จานร้อยนะครับ
โคมมันเรียกบาทโคม
โคม 25 ครับตา
สวยจัง ไหนยังมาขายยาย
ถั่วจ้า
เออ ถั่ว ทั้งถั่วทั้งแตงเนาะ
แตงตอนนั้นก็
หัวนี่ตำเนาะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ บอกก็มีเด้อ บอกแล้วก็ไม่รู้เด้อ
ให้กำลังกินข้าวแซ่บ เออ โอ้ ส้มปลา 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 โอ้ ต่อวะเนี่ย
แม่นค่ะ
เอาห้างต่อตัวนี้ไม่สุด ต่อ ต่อ ต่อ
อืม
เขาเจ้า
เขาเจ้าออกจากตัวนี้
อันนี้เราจะดังอันนี้ล่ะ ต่อ ต่อ
นี่มันหอดโตมันเป็น
นี่เนาะ ลองโน้นตอดวะ
โอ้ มันลอง
ไปเบิ่งดูมันตอดบ่
ตอดตัวเนาะ
เดี๋ยวมาแถมนี่เนาะ เดี๋ยวอย่ามาขาย เอ้ย หอยปังเนยไง สดๆ ด้วยครับเนี่ย โอ้ นู่นตัวใดมันตีมีรางวัลที่หนึ่งวะเนี่ย ขึ้นฟันมันถือรางวัลที่หนึ่งอยู่ เอาสิหาเรียกกับพี่น้องมันนำกันได้วะ ลองกันเด้อ ผมมีแต่สิได้อุดหนุนเด้อ ยังให้แผน
ว่าคนฝันว่าถูกรางวัลที่ 1 มันสิหาเอาไปหาเอา
เออ
หามันแม่น
คนถือรางวัลที่ 1 จำคร่าวๆว่า 536 นี่แหละ ดูแต่ 236 อ่ะ 36 เครื่องนี่ว่า
แม่นแล้ว
ถือแล้ว โอ้ย เขาเจ้ารางวัลที่ 1 ไปก่อนละ เออ นี่ 236 เอา เดี๋ยวหาก่อนนะ ยังแถมได้ บ่มีตังค์มาเอา 236
ครับ
ฝันเดียวครับนี่
บ่ฝันครับ
ก็ได้ฝันบ่ <laughs> เอาเอ้ย สมบูรณ์งามๆ มันงามเนาะ สมขายแพงอยู่ ก็แพงหรอวะ ของดีนะ เออ สีงามครับ ทองดีป่ะเนี่ย
ทับทิมสยาม
โอ้ ทับทิมสยามเนาะ มันงามเนาะ จิโป้ม จิโป้มไม่ติ
ซื้อม่วนบ่กัน มันก็บอกกันนะ
มันก็สีงามอยู่ สมชื่ออยู่
ทับทิมสยาม
จิโป้ม เออ หอยนา หอยนา หอยโข่ง หอยปังนะครับ หอยขมก็มี ดักแด้ก็มีเด้อนะครับ ข้อ ข้อ นะ ผักไข่นี่บ่ นี่ก็ยังผักไข่
กับป่น
กับป่นเนาะ ผู้เฒ่าเก่าเนาะ
ผักไข่แซ่บ
โอ้ย แม่ดุลฝันดีเนาะ แม่ดุล <laughs> พอแล้ว พอแล้ว
ค่ารุ่นแต่อันสงครามอะไรก็บ่ได้
เจ้ โอ้ย
บ่ได้ฝันแล้ว อย่าคิดนำ
ผมมันเบิ่งสงครามหลาย บ่ฝันว่าเขายิงกันไหม ฝันนำเพื่อนต้องสอบมายิงกันอีหลีไหม
เอ้ย
แซ่บๆ พี่น้อง อุดหนุนแม่ดุลเลยครับเนี่ย
จ้า คิดนำหมู่อยู่ไกลอยู่แหละ
จ้ะ
อันบ้านย่าอยู่ชายแดนอยู่อรัญประเทศก็เลย โอ้ย คิดนำโทรไปตามข่าววัน
เป็นไงแม่ อพยพไป
มีแต่ให้เตรียมพร้อมค่ะ เพิ่นก็อยู่ ถือว่าอยู่ไกลจักหน่อยอยู่
ว่าให้เตรียมพร้อมไว้
แม่น เตรียมพร้อมไว้ไกลจักหน่อยอยู่
แต่ว่าท่านอพยพเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น แม่น
เจ้าเป็นคนละตัว
แม่น
ครับ
เฮาบ่คิดว่าแม่ว่ามันสิเกิด
เนาะ เป็นนะครับแม่อมอน ชิมสุราน ชิมอิ่ม เดี๋ยวเด้อมาชิมนำหมอรวยเนี่ย แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ เนี่ย
เป็นยังก่อน
เตือน
ใช่แล้ว
ตัวเก่าป่ะครับ
บ่ฝัน
ไม่ได้ฝันเนาะ
เบิ่งแต่ข่าวคนนี้กันหลายๆ
โอ้ หมอรวยก็ติดข่าวสงครามกันเดือน
เอาไปเอามาสิปวดสมองปวดหัว
เออ
ผู้เบิ่งข่าว
เนาะ
ไห้
ยังกัดอยู่ที่อ่อน
ยังกัดเพิ่นบ่
ไห้ครับ หมดกัด
ถ้ามันตกใจสิไห้
พี่น้อง ตามน้องภูวินนะครับ เอฟซีขอมาหลาย เห็นน้องภูวินกำข้าวสารแม่นๆ นะครับ <laughs> ไห้อยู่ก็เลยพาหนีนะ เซาไห้ไป เซาไห้แล้ว หัวรอแล้ว หัวรอแล้ว ให้กันเลย
จ๊ะเอ๋ อุ้ย เดี๋ยวเบิ่งแตะนมเจ้าของ อุ้ย
เห็นไหม
เห็นอยู่นั่นเด้ เอ้ย ข้างหน้าเขา อุ้ย
ได้ตัวใดยาย งวดนี้เพิ่นกำให้ไป
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อุ้ย ตาดีมาก
อุ้ย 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 หนักกล้องเลยเนี่ย เอาบอกกับแม่เด้อล่ะเด้อ ได้ขนมเด้อ เอฟซีซื้อนมมาสู่กินเด้อ
เนี่ย
เอาใส่เสื้อสุภาพก่อนเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นจะบอก กำไปพุ่น
เห็นเลยนะ
นะครับ กำมาสองงวดนะครับ งวดแรกอัน 46 64 เนาะ
46
เต็มๆ เด้อนะครับ งวดสองนี่ 27 ออก
ออก 26
ออก 26 เอางวดนี้เพิ่นกำตัวใดครับ ฮะ 79 โอ้ ตัวเดียวพี่น้อง เขียนไปตุ้ย เอาเด้อนะครับน้อง เออ ไปแล้วหัวเอิ้น เอาใหญ่ไปแล้ว
ปากเขาบอก
เออ เอานะครับ น้องภูวิน น้องวันนี้กำได้ 79 เด้อนะครับ 79 เมตร กำขึ้นวันศีลนี่นะครับ กำวันศีลนี่เนาะ กำมาขึ้นนะครับ วันศีล 79 เมตรเด้อนะครับ กันให้ 76 78 เนาะ เพราะว่างวดก่อนเพิ่นลงแต้มหนึ่งนะแม่ตุ้ย เฮาก็เลยสิลงแต้มหนึ่งเด้อนะครับ เพิ่นกำให้เม็ดเดียวนะครับ ตัวเดียวหางเดียวนี่คือ 79 นะครับ
เบิ่งกล้องดีแต่ว่า
ก็เลยลงให้แต้มหนึ่งเป็น 76
ค่ะ
นะครับ 76 78 ลงแต้มเดียวเนาะ งวดก่อนมันให้ 7 ให้ 27 มันออก 26 ลดแต้มหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้ก็ลดแต้มหนึ่งคือเก่าเด้อนะครับ
เบิ่งกล้องดีแต่ว่า เบิ่งกล้องจังที่นี่อยู่
อ่ะ ตัวเดียวหางเดียวเด้อนะครับ สำหรับเลขกำข้าวสารน้องภูวินเด้อนะครับ อ่ะ เอฟซีโชคหมานกันเด้อนะครับเนาะ
เบิ่งกล้อง
ขอบคุณหลายๆ จ้า โชคหมานได้อ เอฟซีซื้อนมสู่กินเด้อนะครับ เอฟซีโชคหมานบ่ลืมหลานน้อยดอกนะครับ ได้มากก็เชิญป้าผมมาส่งให้ซื้อนมเด้อลูกหลานเด้อ อยากได้บ่ อยากได้ยกมือเนาะ
เออหนา
อยากได้ยกมือเนาะ
อ้าปาก
เฮ้ย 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 โอ้ อันนั้นพยักคออยู่ พยักหน้าอยู่ จ้า โอ้ นะครับนะ
ตาอี ตาตีมังกัง ตาอี หนา
เออ เปล่า
ที่ว่ามันหยังนอมาเข้าได้บ่เนี่ย
เอาสั่นเด้อนะครับ น้องภูวินเนาะ เอาสรุปเช่นหนึ่งไปตุ้ยเฮา เอาสรุปว่าน้องภูวินกำข้าวสารขึ้นวันศีลเด้อนะครับ ได้ 79 เม็ดนะครับ กันได้ 76 นะครับ แต่ว่างวดก่อนลดแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยลดนำให้นำงวดนี่เลยลด 78 พร้อม
ก่อน 27 ออก 26
แม่น ลดแต้มหนึ่งแม่นแม่ตุ้ย
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาเฮาลดแต้มเพิ่นนำเนี่ยเป็นหยัง กันซะไปนะครับเนาะ 79 อ่ะเป็น 76 นะครับ ลดแต้มหนึ่งก็คือ 78 ให้โชคกันมานะน้องภูวินเด้อนะครับในวันนี้ ไปโชคกันมากันครับ ไปเฮาย่างต่อ ต่อหาชมตลาดต่อ
ของน้องภูวินใช่ไหม
เออ แม่นแม่น
เก็บเมื่อคืนจากตำเมื่อวาน
เออ ครับผม
เนี่ยกับสายฝน
น้ำกับสายฝน หนังต้มแซ่บๆ นะครับเด้อ ยายบ่ฝันบ่ยาย <laughs> ยายฝันนะ
จะหมาก 160 ก็ได้
เห็ดโขกเฮาตัวนี้
เห็ดโขกเฮาค่ะ
เห็ดโขกเฮา เห็ดแซ่บๆ นะครับ เห็ดบ้านเนาะ